สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสุบอลครับผม แรกนี่พ่อใหญ่ชายกับสีผ้ามา แลนวาวครับผมมื้อนี้บรรยากาศก็บอกว่าลมอ่อนครับผมบัด นี่พี่น้อง ใบไม้บ่ติงเลยครับผม ลมอ่อนก็ต้องเอาสายอ่อน มาสู่ครับผม ถ้าเอาสายโหดมากไปบ่รอดครับผม เป็นว่าวว่าวอีป้องหรือว่าว่าวสองห้องขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนของเซียนพิมพ์ล่ะครับผม แต่ว่ากติดสนุพญาไส้คือเก่าละ มื้อเช้ามาแลนเพิ่นบอเพิ่นบอเดี๋ยวเอากลับเมื่อเนาะครับผมเพิ่นเอาไว้นี่ พญาไส้ก็เลยสิมาแลนครับผม ไปพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเว้าหลายยายห่างครับผม เดี๋ยวเวลามันสิเบิดก่อนตอนนี้กะหกโมงกว่าๆสิค่ำแล้วครับผม ไปไปรุ่นกันครับผมขึ้นบ่ขึ้น เริ่มบอกพี่น้องไปครับผม มื้อนี้เล่นผู้เดียว ไม่แป้งเพิ่นค่ายาก <laughs> ไม่ใช่ก็เล่นผู้เดียวตั้งไว้พุ่นละครับผมแล้วก็มาเล่น รุ่นกันพี่น้องขึ้นหรือบ่ขึ้น ขึ้นไปเรียบร้อยพี่น้องผม เดี๋ยวเดี๋ยว ครับพี่น้องผม นี่ละมองผูกเชือก ผูกไว้ต้นว่าต้นว่าน้อยนี่แหละครับผม แลนมังหัน โอ้ย ระยะแลนให้กว่านักกีฬาเขตครับพี่น้องผม <laughs> นี่พ่นวาวเฮ้าครับผม พ่นวาวเฮ้าพี่น้องผม ซื้อเอเลียดเหยียดขิ้งนิ่งเลยบาดนี้ แลนว่ามันนักกีฬาเขตสี่คูณร้อยโลดวังหันนี่ โอ้ยเมื่อยพี่น้อง <laughs> สัวสิขึ้นได้ครับผม <laughs> ลมรางมันบ่มีครับพี่น้องผมตอนนี้ระดับวาวเขาก็อยู่ประมาณสองร้อยเมตรครับผม สูงเติบอยู่ได้พี่น้องนี่ มันจังถึงลมลมลมบน ลมบนอยู่สูงครับผมมือนี้ ข้างล่างนี่บ่มีลมเลยครับผมใบไม้บ่ตีงครับผมแต่ว่ากระแล่นขึ้นได้วาวดวงนี้ ลมบอลครับต้องเอาสายอ่อนมาสู่ครับผม นี่แหละครับผมมือนี้พ่อใหญ่สายสู่แล้ว เอาสายอ่อนมาจวด ถ้าบ่สั่นไปบ่รอดครับผมสายโหดสายแข็ง เออ โอ้ยมดแดงกะกัด <laughs> พ่นครับผมสนุกระดังอยู่พี่น้องแต่ว่าดังนุ่มๆนะดังบ่แห้งครับผมเพราะว่าลมบ่แห้งครับผม ลมเทิงบ่แห้ง อือยุ่งหลายๆพี่น้อง ตัวสีแลนขึ้นได้ก็ใช้เวลาโดน เทิงสักเทิงสาวอยู่หัน นี่บ่เคินว่าสักวาว เทิงสักเทิงสาวเทิงไล่ย่านมันลงครับพี่น้องผม สัวมันสิอยู่ได้บาทนี่ โอ้บ่ง่ายบ่ง่าย สัวสิได้แต่ละคลิปพี่น้องผม กะรู้ตนพญาซ่านี่เด้อครับเด้อฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พญาซ่ามัน มีกำลังใจแลนวาวนำเนี่ยครับผม มื้อนี้เล่นผู้เดียวพี่น้อง วันนี้เล่นคนเดียว เอฟ ซี ไม่มีแม่แป้งแล้วก็ค่ายากครับผม พญาซ่าก็เลยจัดผู้เดียวเลย มาแต่ขายลูกชิ้นก็มาจัดผู้เดียวครับผม ก็เลยคำ คิดว่าประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มล่มล่มเทิงนาสีมีอยู่พี่น้อง ว่าเฮากันนาสีอยู่ได้ครับผมนั่น ล่มเริ่มมาละบาดนี้ ติงใบไม้น้องแนงน้องแนกแล้วครับผม นี่พี่น้อง ล่มเริ่มติงใบไม้แล้วครับผม ว่าเฮานาสีอยู่ได้เบิดขึ้นครับผมมื้อนี้ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหมองสุบอนที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ครับผม ขอให้อยู่ดีแห้งเบิดสุผู้สุคนนะครับเด้อปีใหม่ก็เดินทางด้วย ความระมัดระวังครับผม รถมันหลายครับผม ขอให้อยู่ดีมีแห้งปลอดภัยเบิดสุผู้สุคนครับผมรักษาสุขภาพน้ำครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมสวัสดีครับ